สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็สวัสดีก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนค่ะ ชื่อเล่นชื่อออฟนะคะ หรือว่าเพชรพนันค่ะ เป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาทำช่องนี้ ก็เป็นช่อง Finance by Aoffy นะคะ เป็นใครหรอ ก็เป็นคนภูเก็ตค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ จบทางด้านไหนบริหารธุรกิจนะคะ สาขา Finance ค่ะ ทำไมถึงมาทำช่องนี้ มันก็มีที่ไปที่มาใช่ไหม ก็คือก่อนอื่นเลยก็คือชอบมีคนมาถามว่าทำยังไง ทำไมถึงแบบ success ในการบริหารทางด้านการเงิน ไม่ใช่เพราะว่าเราจบการเงินมานะคะ ทุกคนเลย ไม่ว่าจะจบด้านไหนมาสามารถ success ในส่วนของด้านการเงินได้ แค่เรามีระเบียบวินัยในตัวเอง แล้วก็วันนี้ค่ะออฟก็จะมาแชร์ trick ของตัวเองว่าทำไมตัวเองถึง success ในการบริหารจัดการทางด้านการเงินของตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือเคยไป แชร์ trick ที่ตัวเองใช้เนี่ยค่ะ จากประสบการณ์ตัวเองแล้วตัวเอง success เนี่ยก็ไปแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ลองเอาไปใช้ดูไป adapt ใช้ในชีวิต ซึ่งเขาก็ ล้วนแต่ละคนเนี่ยก็คือก็ประสบความสำเร็จในการเอาไปใช้ไป adapt ใช้ แล้วก็มี feedback กลับมาว่าเฮ้ยดีนะทำให้เราเนี่ยควบคุมค่าใช้จ่ายได้ control ตัวเองได้นู่นนี่นั่น feedback กลับมาซึ่งมีประโยชน์เอาก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะในทางด้านโซเชียลเนี่ย ว่ายังมี trick เล็กๆ แบบนี้อยู่นะ ส่วนแรกเลย trick แรกที่ออฟอยากจะแชร์ก็คือ trick ในส่วนของการจัดการเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของตัวเองเพราะเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเนี่ยเยอะมากมายเหมือนตัวเราเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกัน แล้วเราจัดการยังไงทำยังไงใช่ไหม ก่อนอื่นเลย อันแรก ที่ประสบการณ์ที่ออฟเคยเจอเพื่อนๆนะคะ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยเวลาเงินเดือนเข้าเนี่ยก็ชอบเอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายเลย ไม่ว่า จะต้องถึงวันที่จ่ายหรือยังไม่ถึงวันเนี่ยก็คือจ่ายก่อน เอาเงินออกไปก่อน แล้วยังไงแล้วไง statement ค่ะ statement มันก็เลยดูแย่ เวลาเราจะไปทำธุรกรรมทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลายเป็นว่า สถาบันการเงินเนี่ยก็คือไม่อนุมัติเรา แล้วทีนี้ทำยังไง ส่วนตัวออฟเนี่ยออฟไม่ได้ใช้วิธีนั้นนะคะออฟใช้วิธีในการที่ออฟเนี่ยจะดูวัน due date ของแต่ละบิลนะคะเป็นหลัก แล้วก็ไปจ่ายณวัน due date เลย ก็คือเราจะเก็บเงินสดไว้กับตัวเรา แต่ออฟเนี่ยมีหลายบัญชีใช่ไหมออฟก็จะใช้บัญชีที่ ไม่ได้เป็นบัญชีที่เป็นค่าใช้จ่ายอะค่ะ ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะในณที่นี้ก็คือออฟจะโยกเงินเนี่ยค่ะไปไว้ในบัญชีนั้น เพื่อเป็นการตัดค่าใช้จ่ายของตัวเอง แล้วทีนี้พอถึงวัน due date นะคะก็ค่อยทยอยจ่ายทีละบิลทีละบิลทีละบิล ไม่ต้องเอาเงินทั้งหมดของเราเนี่ยค่ะไปจ่ายทีเดียว เพราะว่า การจ่ายทีเดียวมันก็ดีนะ ก็คือทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเรามีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ที่เราสามารถดำรงชีวิตได้ในเดือนนั้น แต่เอาเข้าจริง ๆ เวลาเราจะไปทำธุรกรรมทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ยากกับเรา เพราะฉะนั้น trick นี้ก็เป็น trick ที่ง่ายนะคะ ก็คือไปจ่ายณวัน due date เลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ late หรืออะไรนะคะ ก็คือมันไม่ได้มีผลกับเครดิตบูโร เพราะว่าไม่ว่าเราจะจ่ายก่อนหรือว่าจ่ายตรงวันเนี่ยในเครดิตบูโรก็ขึ้นเป็นเลข0นะคะ หรือว่าเป็นลูกไข่ไก่ก็คือเราไม่มีการ late ใดๆทั้งสิ้นในเครดิตบูโรเขาจะขึ้นแค่ว่าคุณ late กี่วันหรืออะไรอย่างนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของการจ่ายตรงวัน due date ก็คือ ตัวของ statement ของเราเนี่ยค่ะจะสวย แล้วก็สามารถไปทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ออฟไม่ได้รับปากว่า เอ้ย จะทำได้แน่นอนนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ก็คือทำให้เราเนี่ยมีโปรไฟล์ทางด้านการเงินเนี่ยสวยงามค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม trick เล็กๆ จากออฟได้อีกนะคะ ใน EP ถัดไป ยังไงก็ฝากช่อง Finance by Aoffy ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ